จบแล้วเฮ้ยจิกๆด้วยน้องมันมองกล้องเมื่อกี้น้องเอาเพลงอะไรดีเอ้าไม่เป็นไรแม่กดออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เพลงอะไรแม่อันนี้แม่ไม่ไม่ปิดโดนด้นหปิดดีกว่าเปิดนั่นหนะเออนั่นแหละเอาดิเดี๋ยวจเจ้าเป็นไม่พี่ไปต้องเป็นหัวหน้า

ัหลงเดินเร็วๆเจ้าอ่ะอันนนั้ปั่นเดินใหญ่แล้วมันเดินเร็วๆพอแล้วน้องมันไม่อยากให้เดินก็เปลี่ยนอย่างอื่นดิเออแม่เปลี่ยนอย่างอื่นนี่น้องมันไม่อยากให้เดินแล้วเอาอยู่กับแบบไปนั่นดีกว่าจับที่อยากให้มันเล่นน้ำมาอะไรมาย่ะ สามคนนะเออกดเลยกดเลยเออหนูชอบหนูชอบเดี๋ยวจะจะเป็นพี่สาวเดี๋ยวนะจะเป็นน้อยนะแต่ถ้าผมพี่เป็นพี่ผมพาให้น้องหน่อยโอเคน้ำแปัดเป็นผู้ชายแล้วตัดเป็นผู้ชายแล้วเอ้ยบางน้องเดี๋ยวจะจะเป็นพี่สาวนะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว็นตัองกดเงียบไม่พี่เป็นไม่เป็นทุกตัวสามทุ่มแล้ว